ทุกคน โอเค เมื่อ ตอนนั้นใช่ไหม เมื่อคลิปที่เปิดรับ Q&A ใช่ปะมีคนบอกว่าให้ รูมห้องให้ดูหน่อย ซึ่ง ห้องเนี้ยมันเป็นหอในของมหาวิทยาลัยใช่ปะแต่ว่า มันอยู่ด้วยกัน4คนนะ แต่ว่าห้องเราอะอยู่กันแค่3ก็คือมีเมทอีก2คน เมทคนนึงไม่อยู่ อีกคนนึงนอนอยู่ ก่อนที่จะรูมห้องเราก็ มาจัดห้องกันก่อนดีกว่าไป
Not working. Stop fronting. I know you want me, let's start talking.
โอเค คือเรา จัดห้องเสร็จแล้วเนาะ นี่ถ้าเข้าประตูมาก็จะเป็นเตียง2ชั้น2ฝั่งนะ แต่อันนี้ ฝั่งเราก็จะมี รูป มาร์คกับแบม อ่ะแขวน นี่ก็แขวน แขวน ให้หมด พัดลมมันก็จะอยู่ฝั่งนี้นะ แล้วก็จะขึ้นมาข้างบน เฮิบ อ่ะ โอเค อ่ะนี้ ก็จะเป็นเหมือนเดิมโพลารอยด์เนาะ เอาหาย โพลารอยด์ ก็จะเป็นตุ๊กตาที่ซื้อมา อันนี้มีคนซื้อให้เนาะ อันนี้จะเป็นหมอนที่ใช้เวลาแบบ ตื่นเช้ามาเราชอบอ่านฟิกเราก็จะ เอาหมอนเนี้ยรองหัวขึ้นมาอ่าน นี่ก็จะเป็นมูมินอ่ะ เป็นมูมินนะ มูมิน3ตัวแล้วก็มี3ตัว อันนี้หมอนเราจะใช้นอนเป็นหมอนราวอ่ะ ก็จะมีพระ มีอะไรอยู่ในนี้ แล้วก็มีบาร์มีพี่มาร์กนะ ส่วนผ้าห่ม ก็จะเป็นผ้าห่มลายอย่างนี้ โอเค แล้วก็ตรง ปลายเตียงนะก็จะมีรูป GOT7 ทั้งวงเลย เราคิดแบบว่าถ้าสมมติว่าเราตื่นมาอย่างเงี้ยเราก็จะเจออะไรแบบนี้ ฟินแต่เช้าอะไรแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นบนหัวเตียงก็จะมี standee พี่มาร์ค standee แทมิน แทฮัน แล้วก็อันนี้เป็นเหล็กปลั๊กไฟแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ ลง ไปข้างล่าง กัน ดีกว่า ฮึบ โอเค ก็ อันนี้ก็จะเป็น ตู้เรานะ มีชุดนักศึกษา มีแบบ เสื้อ GOT7 ข้างหลังก็เป็นชื่อพี่มาร์คเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น เสื้อ GOT7 เหมือนกันเขียนไลฟ์ ข้างหลังก็เป็นพี่มาร์คเหมือนกัน เสื้ออะไรที่เกี่ยวกับ GOT7 ส่วนมากจะอยู่ในนี้นะ ก็จะเป็นกล้องกับ ก็ ตรงนี้ ที่แขวนไว้ อันนี้มีคนซื้อให้ตอนวันเกิดที่ผ่านมา เพื่อนซื้อให้ น่ารักไหม อันนี้เป็น ผ้าเช็ดหน้าโอ้ยผ้าเช็ดหน้า จะเป็นแบบ รูปพี่มาร์กอะ อ่าฮะ เราซื้อจากเพจไหนไม่รู้อะเราจำไม่ได้ละ น่ารักนะ เราใช้เวลาเช็ดหน้า อันนี้ก็จะเป็นฝั่งเรา โอ้ รกไหม ไม่รกหรอก อันนี้เป็นกระเป๋าเดินทางที่ เราจะกลับบ้านอะไรเงี้ย ส่วนมากปิดเทอมเราจะกลับบ้านเราก็จะขนพวกตุ๊กตาผ้าปูที่นอนอะไรพวกนี้ไปซักที่บ้านเนาะ อันนี้เป็นอัลบั้มที่เพิ่งได้มา แต่ว่าอันนี้มันของเพื่อน เดี๋ยวรอเปิดเทอมมหาลัยเดี๋ยวเพื่อนมาเอา แล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะที่ใช้เขียน หนังสือเนาะ ใช่ แล้วก็ จะมีพวกอุปกรณ์แต่มันหายไปหมดแล้วอะเดี๋ยวเปิดเทอมค่อยหามาใส่ ครีมทาผิวอันนี้ก็เข็มขัดเนาะ พวกกระเป๋าสีอะไรพวกนี้แหละ อันนี้ก็พวกหนังสือนะ สมุดอะเดี๋ยวเราจะมี DIY การติดแบบ เราชอบซื้อสติกเกอร์มาไว้เยอะๆเราติดไปมหาลัยอะ อันนี้ก็จะเป็น standee พี่มาร์ค นะ standee พี่มาร์คอันนี้ตารางสอนแต่ว่า ไม่มี จบเทอมไปแล้วเนาะ แล้วก็กระเป๋าใบนี้นะทุกคน มีใครอยากได้ไหมเม้นไว้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวเราเอาไปแจก มี2ใบ ใครอยากได้ก็เม้นไว้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวเรา จะสุ่มแจก แล้วก็ตรงนี้ก็มีโปสเตอร์1อัน แล้วก็มีโปสเตอร์ X อีก1อันนะคะ ก็ข้างบน ข้างบนเป็นของสะสมเราเอง สะสมเราเอง ทั้งหมดเลยเห็นปะ ก็มี standee มีขวด มีอะไรพวกนี้นะ ก็จะมีโปสเตอร์อยู่บนนั้นอ่ะ โอเค เดี๋ยว เรา มา ตั้งกล้อง รีวิวอันนี้กันดีกว่าว่า มีอะไรบ้าง แป๊บนึงนะ โอเค โอเค ร้อนมาก คือ ตอนนี้ฝนตกด้วยนะที่ลาดพร้าวแล้วแบบเราแค่เอาของเข้ามาเก็บไงแล้วเราก็จะไปแต่ว่า เราจะไปเข้าค่ายภาษาเกาหลี เรียนภาษาเกาหลีอะค่ายของ IYF เนาะ เราจะไปเข้าวันพรุ่งนี้ วันที่31ถึงวันที่11มิถุนาแล้วซึ่ง12เราก็เปิดเทอมแล้วไงแล้วคือเราคิดว่าเราอาจจะไม่มีเวลามาถ่ายคลิปให้เราก็เลย เข้ามาวันนี้เราก็เลยมาจัดห้องด้วยแล้วก็มาถ่ายคลิปให้ดูด้วยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเอาของสะสมลงมาให้ดูแล้วกัน ก็จะมีอัลบั้มเนาะ อัลบั้ม เพิ่งได้มาครบเมื่อไม่นานนี้แหละเมื่อวาน ในนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู โอเค หมดแล้วแหละข้างบนก็เป็นพวกขวดน้ำเนาะ มา รีวิวของแต่ละอย่างกันดีกว่า ก็จะมีอันนี้แท่งไฟ เราซื้อมาตอน คอนที่แล้วเราซื้อมาตอนคอนที่แล้ว ให้ทาย เราได้การ์ดใครนั่นนั่นน่ะ เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก คนนี้ เราจะบอกว่าเราไม่ได้ไปต่อแถวซื้อของ Official Good ใช่ปะ แต่เราแบบซื้อต่อเขามาเราหาในทวิตแล้วเราก็แบบซื้อต่อแล้วเราไปเอาเลยเงี้ย 1,500นะการ์ดพี่มาร์ค 1,500 แค่บงหน้าคอนที่แล้วก็ 1,300 แล้วแต่เราซื้อ 1,500 ทุกคน 1,500 ช็อกมาก ก็อันนี้ก็จะเป็นแท่งไฟนะ ทุกคนก็คงรู้แล้วแหละ เป็นแบบนี้ เห็นไหม ซื้อสติกเกอร์มาติดด้วย โอ้โห เอาไว้ ถ้าใครอยากให้รีวิวก็บอกแล้วกันเนาะ เราไม่สามารถเปิดให้ได้หมดเพราะเดี๋ยวเราต้องไป อีกบ้านนึงแล้วก็อันนี้เป็น ใบโปรเจกต์เมื่อปีที่แล้วอ่ะ เราไปช่วยเขาแพ็คด้วยนะ แล้วก็มีไฟพวกนี้ก็ยังติดอยู่แหละ นี่นะ ติดอยู่เลยนะ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เราก็เก็บไว้เนาะเป็นที่ระลึก อันเนี้ยใครจะให้รีวิวก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้นะ คือแบบของมันเยอะด้วยแหละ ก็เลยไม่รู้จะรีวิวยังไง อันนี้ก็เป็น กล่องใส่ figure กล่องใส่ figure ซึ่ง figure ก็อยู่ในกระเป๋า ก็ไม่ได้เอาใส่กล่อง แต่ว่าเป็นคนชอบเก็บ กล่องอะไรพวกนี้ไว้ แล้วก็อันนี้นะ จะเป็นถุงที่เก็บ อะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะที่เกี่ยวกับก๊อตหมดเลย เดี๋ยวออกมาให้ดูแล้วกัน แต่เราจะแยกไว้ อันนี้ จะเป็นพวกสติกเกอร์หมดเลย เป็นบาง อันนี้ได้มาจากคอนไฟนะ เหมือนเขาแจกอะ ก็แบบสติกเกอร์หมดเลยแหละในเนี้ย มันไม่มีอะไรหรอก แต่เดี๋ยวเราจะเอาสติกเกอร์พวกเนี้ยมา DIY ติดสมุดแล้วจะทำคลิปให้ดูเนาะ แล้วก็ อันนี้ เป็น ติดกระจกปะ สติกเกอร์ติดกระจกของเอสอะแต่ว่าเราอยากได้พี่มาร์ค แต่มันไม่มีอะมีแต่มาร์ค มีกับแจ็คกับแบม ก็เก็บไว้ ก็อันนี้ทุกคนยังจำได้ไหม อันนี้ตั้งแต่ fan party ปะ มันไม่ยอมโฟกัสอะ มันเป็น fan party อะที่ครั้งแรกป่ะของก๊อตที่มาจัดคอนเสิร์ตที่เนี่ย ที่ทันเดอร์โดม อันนี้เราไปซื้อหน้าคอนมา เราไม่ได้เข้า อันนี้เพื่อนซื้อให้ อันนี้เพื่อนซื้อให้ โอ้ ก็อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจ เป็นพวงกุญแจ อันนี้เป็นกริป ติดผมน่ารักไหม แต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้ อันนี้ก็เป็นพวก โปสการ์ด อะไรทั้งหลายแหล่ที่ได้มาตอนไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้ก็เป็นแบมแบม อันนี้น่าจะ ของเก็บหน้าคอนเหมือนกัน ก็อันนี้ มันไม่โฟกัสอะ โฟกัสแล้วนี่ นี่ก็โพลารอยด์ โอ้ย อันนี้ได้แถมมาจากร้านที่พีอัลบั้มอะ มีคนโทรมา ฮัลโหล อยู่หอ แม่โทรมา <laughs> I'm sorry โอเค เรามาไอ้นี่กันต่อดีกว่า อันนี้ ชอบ อันนี้เหมือนทำโปรเจกต์เหมือนกันนะ แต่จำไม่ได้ว่า เขาให้เอาไปทำอะไร แต่อันเนี้ยเขาแจกนะ ไอ้สีเขียวๆเนี่ย เราก็แค่ซื้อไฟฉายมาเฉย แล้วก็มีสีเขียวๆเนี่ยเขาแจก จำไม่ได้แล้วว่าเอาไปทำอะไร นี่ อันนี้ก็ได้มา ของแถมจาก ที่ซื้ออัลบั้มเหมือนกัน อ๋อ บัตรคอนนะจ๊ะ บัตรคอน เป็นของ GTS ที่ GOT7 มา กับ คอนไฟ เมื่อรอบที่แล้ว ก็อันนี้ก็จะเป็นพวก ของแบบ จุกจิกจุกจิกอะ พวกการ์ด พวกอะไรพวกเนี้ย เก็บใส่ในถุง นี่ก็พัด พัด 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 แถมอันนี้มาด้วยกัน ก็อันนี้ มีคนอยากได้ไหม มีใครอยากได้เข็มกลัดไหม อยากได้บอกนะ อันนี้เป็นพัด แต่ว่า <laughs> ฉีกหมดแล้วอะ จำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นงานอะไร แต่เป็นพัด แล้วก็เขียนว่า มาคือ มาคือ แต่ว่ามันพังแล้วอะ มันขาดอะ ช่างมัน แล้วก็มีพัด นั่นน่ะ แล้วก็อันนี้ เราก็ไม่ได้ใช้หรอกจริงๆ แล้วก็เอามาไว้เฉยๆนี่แหละ แล้วก็อันนี้อ่ะ อ๋อ เป็นพวก ไอเนี่ย แทททู แทททู มีใครอยากได้ไหม มีใครอยากได้ไหม มีใครอยากได้แทททูไหม เนี่ย อันนั้นเนี่ย เห็นปะ ไม่ใช่ เนี่ย เป็นแทททูแบบเนี้ย ใครอยากได้ก็เหมือนเดิม คอมเมนต์บอกนะ ว่าอยากได้แทททู เดี๋ยวเราเอาไปแจกเนาะ เพราะเราก็ไม่รู้เราจะเก็บไว้ทำไม เราอยู่ปี3แล้วด้วยแหละ เพราะเดี๋ยวเราก็ออกจากหอแล้ว ของมันเยอะเนาะ เยอะเกินไป ก็อันนี้แท่งไฟเหมือนกัน จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ว่าได้มาจากที่ไหน อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ จำได้ละ อันนี้น่าจะ GTS มั้ง มาพร้อมกับแผ่นเนี่ย ป้าเชียร์ ป้าเชียร์ ก็ อันนี้ก็ซื้อที่เซเว่น ดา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  แต่ว่าข้างในมีน้องมาขอไปหมดละ ก็เลยไม่มีข้างใน ให้ดูกันเหรอ เก็บของแป๊บนึง ก็อย่างที่บอกนะว่า ใครอยากได้อันไหนอะที่เราบอกไว้ว่าอยากได้ให้คอมเมนต์อะก็คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวเราเอาไปให้ที่ คอน อ๋อบอกก่อนว่าเราไปคอนวันเสาร์ เสาร์ที่18นะ ใครที่อยากได้ก็ ต้องเป็นวันเสาร์ด้วยเหมือนกัน ต้องไปวันเสาร์ เพราะเราไม่ไปวันอาทิตย์นะ โอเค หมดไปละหนึ่ง step แล้วก็เป็นอัลบั้ม อันนี้แทมเบอร์ลอนปะ ซึ่ง เราจะซื้อปกใครไปไม่ได้นอกจาก พี่มาร์ค ปล่อยเราเถอะ <laughs> ก็เป็นการ์ดพี่มาร์คเหมือนกัน อันนี้ก็ อัลบั้มไฟล์ เราจะที่เราบอกว่าเราจะอัลบั้มไปแจกใช่ไหม ก็เดี๋ยวไปเล่นเกมหน้างานกัน เราจะไปแจกเรื่องของเพจด้วยแหละ เราไว้เดี๋ยวเราแจก ก็อันนี้ อ๋อ การอันนี้ อันนี้ทางเพจให้มา แล้วก็อันนี้เป็นตลาดกัดเมื่อ รอบที่แล้วนะ รอบแรก เราก็เก็บไว้ในนี้ โอ้ย ปิกาจู แล้วก็จะมี อันนี้อะไรอะ ไม่รู้ นี่ มาร์คแบม มาร์คแบม อันนี้เป็นกระเป๋า แล้วก็อันนี้เป็นพวก หนังสือที่ ได้มา ของแฮมเบอร์เกอร์ คือเราจะบอกว่า เราได้ครบทุกเล่ม ซึ่ง เราไม่ได้เป็นคนไปเอาเอง นะ นี่เราก็ได้นะ โอเค ก็ ไม่มีอะไรแล้วแหละ หมดแล้ว กระเป๋านี้นะ เราจะเอา ไปแจก ใครอยากได้ คอมเมนต์ได้เลย ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเนาะ เอาไว้ อยากให้เราทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์ได้นะ ถ้าเราทำได้เดี๋ยวเราจะทำให้ งั้นวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปตัดต่อคลิปลงให้ค่ะ อันยอง บ๊ายบาย เจอกันนะ เจอกัน